เวลาเราเปิดน้ำแล้วอะ ตอนเราเกลี่ยเราก็ว่ามันเกลี่ย แบบดีงามตรง ราบเป็นระนาบเดียวกันแล้วแหละ แต่ว่าพอเรารดน้ำแล้วอะ มันเอียงกระเทเล่แบบเนี้ย น้ำมันก็จะลงมาข้างนี้ตลอด แล้วข้างนี้น้ำมันก็จะไม่ไป เพราะมันเป็นสายยางน้ำเส้นเดียว เราต้องแก้นะคะ ถ้าไม่แก้เนี่ยมันจะเป็นปัญหา ถ้านิดหน่อยไม่เป็นไร แต่เนี่ยมันเยอะเกิน ข้างเนี้ยน้ำมันจะไม่ออก มันจะมาลงข้างเนี้ย ต้องแก้ต้องโกยนะคะ อันนี้คือโกยแล้ว ก็ต้องใช้มือเราเนี่ยจะโกย ปรับระดับก่อนที่จะปลูก ถ้าไม่แก้ นี่ไม่ได้นะ ถ้ามันเอียงมากขนาดเนี้ย ข้างเนี้ยสตรอเบอรี่มันจะโต ข้างเนี้ยมันจะไม่ได้น้ำมันจะไม่ค่อยโต นะ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องแก้ ตอนเราเกลี่ยเราก็ว่าเราเกลี่ยดีแล้วแหละ แต่พอมันเปียก มันก็จะเอียงไง เพราะว่าตอนที่เรายกร่องมันก็เอียงของมันอยู่แล้ว <laughs> ไม่ข้างใดก็ข้างหนึ่งมันก็เอียงอยู่แล้วไง เราก็ต้องมาแก้ แต่แปลงข้างๆมันไม่เท่าไหร่ ไม่ค่อยเอียงเท่าไหร่ มันก็พอไปได้ แต่อันเนี้ยมันเอียงเกิน เราต้องแก้นะคะ ไม่แก้ไม่ได้นะ ไม่แก้มันก็จะ สตรอเบอรี่มันก็จะไม่ค่อยดี ใช้มือเราเนี่ยเดี๋ยวโกยนะ โกย โกยให้มันอยู่ในระนาบเดียวกัน แค่สายยางน้ำมันผ่าน แล้วมันอยู่ตรงๆ มันเอียงตรงๆเนี้ย มันไม่เอียงเนี้ย ก็เอาแล้ว เห็นไหม พอเราแก้มันก็จะดีขึ้น เห็นไหม เนี่ย มันก็จะ ดีกว่าไม่แก้ไง ก่อนที่จะปลูกนะ นี่คือสิ่งที่เราต้องทำ เราแก้ไปจนสุดแปลงเลย50 กว่าเมตร <laughs> เอาทำไป โกยมันมา ข้างที่มันดินน้อยๆเนี่ย มันเอียงลงเนี่ย ก็ต้องโกยมันมา มันก็ต้องทำอย่างนี้แต่เพราะเราดึงสายยางน้ำไปแล้ว เราจะรื้อสายยางน้ำออกมันก็เป็นเรื่องใหญ่ไงว่าอันนี้มันมีน้ำอยู่แล้วมันเปียกแล้วไง ก็ต้องใช้มือเรานี่แหละโกยนะ พอแก้แล้วมันก็ดีขึ้น ก่อนที่จะปลูกก็ใช้เวลาไม่มากหรอก แต่มันมีประโยชน์มากนะคะ นี่คือเทคนิคในการทำ